ครับและเราก็มาถึงนะครับโซรัคซานทัวร์ริสโฮเทลนะครับ โซรัคซานทัวร์ริสโฮเทลนะครับเราเดินเข้ามาในอุทยานแห่งชาติโซรัคซาน ประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรนะหกเจ็ดร้อยเมตรจะเห็นอยู่ทางขวามือนะครับซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติโซรัคซานทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับเป็น นะครับตึก สูงโดยประมาณสามชั้นนะครับแล้วก็เป็น นะครับเป็นห้องอาหารอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ที่โซรัคซานโฮเทลแห่งนี้นะฮะก็จะมี ร้านอาหารนะครับอยู่ข้างๆ นะครับไม่ได้อยู่ในตัวของโซรัคซานทัวริสโฮเทลทีเดียว นะจะอยู่ทางด้านข้างๆนะครับซึ่งก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะในส่วนของการมาพักในโรงแรมนะครับ มาเที่ยวในโซรัคซานก็สามารถทานอาหารที่นี่ได้นะครับ บริเวณโดยรอบโรงแรมก็นะครับเป็นร้าน ฟิล์มนะเป็นร้านขาย memory กล้องนะครับ เป็นร้าน นวดนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของ coffee shop ต่างๆนะครับ อุณหภูมิในขณะนี้นั้นประมาณลบสองถึงสามองศานะครับ แล้วก็มีลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นใครเดินทางเข้ามาในเที่ยวอุทยานแห่งชาติโซรัคซานนะครับก็ควรเตรียม เสื้อกันหนาวและในส่วนของหมวกและถุงมือให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ กลับลาแล้วครับด้วยคลิปนาทีคลิปสั้นๆประมาณสองนาทีแห่งนี้ พบกันใหม่ครับที่เกาะนามิครับสวัสดีครับ